การผจญภัยบนโลกที่กว้างใหญ่อันแสนยาวนานช่วยเติมแต่งสานความสัมพันธ์จนกลายเป็นความรัก การได้ใช้เวลาพักผ่อนร่วมกันในทุกวันจนกลายเป็นความผูกพัน บนโลกของวีดีโอเกมที่แสนจะกว้างใหญ่ไพศาล มันก็อาจจะทำให้เหล่าเกมเมอร์มีเปลี่ยวใจกันบ้าง แต่ยังดีที่หลากหลายเกมมีตัวละครที่มาเติมเต็มในความรู้สึกเหล่านั้น แล้วคุณเคยตกหลุมรักตัวละครบนโลกของวิดีโอเกมกันบ้างไหมล่ะครับ ความรู้สึกที่แบบว่าผูกพัน อยากชิดใกล้ รักใคร่กลมเกลียว มันอาจจะเป็นเรื่องที่อธิบายได้ยากออกมาเป็นคำพูด แต่มันสามารถบ่งบอกออกมาได้อย่างชัดเจนผ่านการกระทำ วันนี้เนื่องด้วยในเดือนแห่งความรัก ทางเว็บไซต์ พรฮับ เขาได้รวบรวมตัวละครในเกมที่ถูกค้นหาและถูกแสดงความรักใคร่ออกมาให้ได้ชมกัน เรามาดูว่ามีใครกันบ้าง เริ่มต้นคนแรกกันที่ เจ้าหญิงแห่งอาณาจักรเห็ดอย่างเจ้าหญิงพีชจากซีรีส์เกมในตำนานอย่าง Super Mario โดยเจ้าหญิงพีชปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Super Mario Bros. ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า โดยที่รูปลักษณ์เด่นของเธอจะใส่ชุดเดรสสีชมพู และมีผมสีบลอนด์ยาวสลวย เป็นคนมีจิตใจดี คอยให้กำลังใจจนกลายเป็นที่รักใคร่ของทุกๆคน รวมถึงบาวเซอร์ เต่ายักษ์ที่ดูดุร้าย ชอบออกมาลักพาตัวเจ้าหญิงไปอยู่ในอาณาจักรของตนเอง จนต้องลำบากมาริโอถอดสังขารไปช่วยในทุกครั้ง และนอกจากนี้เจ้าหญิงพีชยังได้ปรากฏในซีรีส์ต่างๆของมาริโอในหลายๆภาค ไม่ว่าจะเป็น Super Smash Bros. ที่ให้ตัวละครจากทางค่าย Nintendo ออกมาสู้กันแบบน่ารักน่ารัก หรือ Mario Kart ที่จะเป็นเกมแนวแข่งรถโกคาร์ทที่มีของวิเศษ สกิลพิเศษให้ได้ใช้กัน จนในที่สุด เธอก็ได้มีเกมเป็นของตัวเองอย่าง Princess Peach Showtime ที่เกมจะให้เราเล่นเป็นเจ้าหญิง ออกผจญภัยผ่านด่านต่างๆ และอาจจะด้วยหน้าตาสุดบ้องแบ๊วน่ารัก กับบุคลิกที่สุดแสนจะใจดี จึงทำให้เธอมีผลค้นหาอยู่ในอันดับที่ สิบสอง จากทั้งหมดเลยล่ะครับ คนต่อไปไม่ผิดคาดสักเท่าไหร่ เพราะเธอคือผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์อย่างแองกิล่าซีเกลอร์ ถ้าชื่อนี้อาจจะดูไม่คุ้นหู งั้นเราเรียกเป็นเมอร์ซี่จาก Overwatch คงไม่มีใครไม่รู้จักเธออย่างแน่นอนครับ Mercy ปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Overwatch ปี สองพันสิบหก เกมยิง เอฟ พี เอส ที่ถูกผสานเข้ากับเกม โมบา ได้อย่างลงตัว และด้วยความที่ Overwatch เนี่ยมันฮิตถล่มทลายในเวลานั้น มันทำให้ Mercy เข้าไปพิชิตใจของเกมเมอร์หลายๆคนได้ในเวลาไม่นานเลยล่ะครับ โดยรูปลักษณ์ผมสีบลอนด์ที่ดูสง่างาม กับชุดเกราะที่ทำให้เธอสามารถบินไปรักษาผู้บาดเจ็บได้อย่างทันท่วงที โดยเธอมีบุคลิกนิสัยที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จิตใจดี มีความเป็นผู้นำ จริยธรรมสูง ทั้งมาพร้อมกับความสามารถที่มากมายเหลือล้น ไม่ว่าจะการต่อสู้ ฮิวเพื่อน รวมไปถึงการชุบชีวิตแบบเป็นหมู่คณะ จึงทำให้เธอนั้นค่อนข้างจะสำคัญมากๆเลยในทีม ซึ่งตอนนี้ทุกคนสามารถ เธอได้ใน Overwatch สอง ที่กำลังเปิดให้เล่นอยู่ในณขณะนี้ และด้วยทั้งที่เธอสวยบวกกับจิตใจที่ดั่งกับแม่พระ ทำให้เมอร์ซี่มีผลค้นหาอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด เลยล่ะครับ อันดับต่อไป อันนี้ใช่วะ ใช่ดิไอ้เหี้ยเขียนมางั้นน่ะ อ่า เอ่อ คือสลามจาก Genshin Impact ครับ สลามดึงๆ ที่จะมีหลายๆธาตุนั่นแหละครับ อยากจะบอกว่าไอตอนที่ผมเห็นอันดับเนี่ย ผมก็นึกไม่ออกเลยว่ามันจะออกมาเป็นหน้าไหน แต่พอหลังจากที่ผมเนี่ยได้ไปศึกษาหาความรู้มาเนี่ย โอ้โห มัน create ไปได้หลายสิ่งเลยแหละครับ โดยที่อารมณ์มันจะมานว่าไปเข้าร่วมฉากกับตัวละครนู้นตัวละครนี้ซะมากกว่า ไม่ใช่ main หลัก แต่ก็จะมีบทบาทสำคัญในท้องเรื่องอะไรแบบเนี้ย และด้วยอาจจะด้วยความที่มันมีหลากหลายตัวละครเหลือเกินที่ไปร่วมแจมกับพี่ๆสลามเขาเนี่ย จึงทำให้เขาเนี่ยขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สิบเลยล่ะครับ ก็ มันมีแค่นี้อ่ะ มาถึงอันดับถัดไป ผมคิดว่าหลายๆคนต้องรอเธอคนนี้อยู่แน่ครับ กับ Emily Lacroix หรือ Widowmaker จาก Overwatch Widowmaker นักฆ่าชาวฝรั่งเศสที่เคยมีชีวิตครอบครัวที่แสนมีความสุข แต่เธอก็ถูกลักพาตัวและโดนล้างสมองโดยองค์กรทารอน ก่อนถูกใช้เป็นเครื่องมือส่งไปทำภารกิจต่างๆ คอยสังหารคนที่ขวางทางขององค์กร จนกลายเป็นนักฆ่าชื่อกระฉ่อนโลกในเวลาต่อมา โดย Widowmaker เนี่ย เผยร่างกายอันแสนเย้ายวนให้เหล่าเกมเมอร์ได้เชยชมกันมาตั้งแต่ใน Overwatch ภาคแรกแล้ว รูปลักษณ์และรูปร่างของเธอใส่ชุดรัดรูปโทนสีดำๆม่วงๆ เพื่อให้แสดงออกถึงความเย้ายวนและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน ร่างกายของเธอมีผิวสีฟ้าคล้ายกับคนไม่มีชีวิต นั่นซึ่งจะสอดคล้องกับนิสัยของเธอที่จะเป็นคนเย็นชา ไร้ความรู้สึก เป็นนักฆ่าที่มาพร้อมกับสไนเปอร์ มีจุดหมายที่ต้องทำภารกิจให้ลุล่วงเพียงเท่านั้น และไอ้ทั้งหมดนี้แหละครับ ดูเหมือนจะถูกอกถูกใจเหล่าเกมเมอร์ซะเหลือเกิน กับการได้เห็นเธอโดนปู้ยี่ปู้ยำในรูปแบบต่างๆ หรือจะเป็นฝ่ายที่ไปกระทำกับตัวละครอื่นๆ ด้วยความที่เธอเป็นที่นิยมกับความยั่วยวนสูงขนาดนี้ ส่งให้เธอมีคะแนนอยู่ในอันดับที่ เก้า เลยล่ะครับ และอันดับถัดมา เธอคือสายลับสาวอย่าง Rouge the Bat จากซีรีส์เกม Sonic the Hedgehog นั่นเองครับ Rouge เผยโฉมครั้งแรกในเกม Sonic Adventure สอง ปี สองพันหนึ่ง และยังมีส่วนร่วมในภาคต่อๆมาของซีรีส์ Sonic อีกด้วย โดยเธอเป็นทั้งนักล่าสมบัติและสายลับจากรัฐบาลฝ่ายร้าย เธอมักจะมีบทบาทเป็นทั้งศัตรูและพันธมิตรของตัวละครหลัก โดยเฉพาะ Knuckles ที่มักมีความสัมพันธ์แบบคู่กัดคู่จิ้น ให้ได้เห็นกันตลอด และเรื่องรูปลักษณ์ Rouge the Bat เป็นค้างคาวหญิงที่จะมีรูปร่างเพรียว มีสัดส่วนโค้งเว้าที่ชัดเจน ขนตาเรียวแหลม มาพร้อมกับปีกค้างคาวขนาดเบิ่มๆของเธอ และชุดแนบเนื้อก็ยิ่งเพิ่มความเซ็กซี่ของเธอขึ้นไปอีก รวมถึงบุคลิกที่มีความเจ้าเล่ห์ ขี้เล่น หรือจะแสดงท่าทางและคำพูดที่ดูเย้ายวน ก็ยิ่งทำให้เหล่าเกมเมอร์จ้องอยากจะลงโทษเธอซะเหลือเกิน และด้วยความที่เธอมีเสน่ห์เหลือล้นนั่นก็ดันให้เธอมาอยู่ในอันดับที่ แปด เลยล่ะครับ และในลำดับนี้เราอยู่กับสายลับผู้เป็นขวัญใจของใครหลายๆคน เธอคือ เอดาวอง จากซีรีส์เกมซอมบี้ชื่อดังอย่าง Resident Evil เอดา เธอปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Resident Evil ทู ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ในฐานะสายลับที่แฝงตัวมาเพื่อขโมยตัวอย่างไวรัสจาก Umbrella Corporation แต่เธอก็ดันสะดุดรักกับนายตำรวจหน้าใสอย่างเลออน จนพวกเขานั้นเริ่มมีความสัมพันธ์แบบศัตรูที่แอบมีใจให้กัน และนอกจากนี้ เอดายังได้ปรากฏตัวในภาคต่อๆมาของซีรีส์นี้อีกมากมาย เธอเป็นตัวละครหญิงที่มีเชื้อสายเอเชีย ลุคของเธอนั้นค่อนข้างจะมีเสน่ห์ที่แอบแฝงไปด้วยอันตราย ผมบ๊อบสั้นสีดำ ดวงตาที่คมกริบ บวกกับรูปร่างเพรียวบางที่จะสวมชุดเดรสสีแดงโชว์แผ่นหลัง ยิ่งทำให้เธอดูเซ็กซี่เหลือร้ายจริงๆ บุคลิกของเธอก็โดดเด่นไม่แพ้กับรูปลักษณ์ภายนอก เอดาวอง เธอเป็นคนที่ฉลาด วางแผนเก่ง และยังแฝงไปด้วยความลึกลับที่ยากจะคาดเดา ทั้งยังมีทักษะการต่อสู้ที่เป็นเลิศ ไม่ว่าจะต่อสู้ระยะประชิด หรือการใช้อาวุธ เธอก็ทำได้ทั้งนั้น และจุดเด่นสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการบริหารเสน่ห์ที่นำมาใช้เป็นอาวุธมัดใจเลออนและเหล่าเกมเมอร์ จนพาเธอมาอยู่ในอันดับที่ เจ็ด จากทั้งหมดเลยล่ะครับ อันดับต่อไปเรายังอยู่กันในเกม Resident Evil กับสาวน้อยน่ารักอย่าง แอชลีย์ แอชลีย์ปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Resident Evil โฟร์ ปี สองพันห้า เธอเป็นลูกสาวของประธานาธิบดี ซึ่งถูกลักพาตัวไปโดยลัทธิ Los Illuminados และถูกนำไปกักขังในหมู่บ้านลึกลับที่เต็มไปด้วยผู้ติดเชื้อซอมบี้ นั่นทำให้ เลออน ตำรวจหนุ่มที่ตอนนี้มากไปด้วยประสบการณ์ ต้องลำบากลำบนไปช่วยเธอออกมา โดยบทบาทหลักๆของเธอจะเป็นคนที่คอยติดตามเลออนที่จะมีคำพูดติดปากว่า และรูปร่างหน้าตาของเธอที่ดูน่ารักกับลุคสาวผมบลอนด์หน้าม้าดูอ่อนหวาน ดวงตาสีฟ้าสดใสไร้เดียงสา ที่มากับลักษณะนิสัยที่เป็นเด็กขี้อ้อน เป็นเด็กที่อ่อนแอ แต่ก็พยายามที่จะเข้มแข็งขึ้น มันก็ทำให้เธอยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูกันเข้าไปใหญ่ จนเกมเมอร์หลายๆท่านตั้งใจจะปกป้องแอชลีย์กันอย่างสุดแขน เอ้ย สุดกำลัง ถึงแม้ว่าแอชลีย์จะไม่ได้มีบุคลิกที่ดูเซ็กซี่จัดจ้านแบบตัวละครอื่นๆ แต่เธอมีเสน่ห์ในแบบของสาวใสๆ ที่จะทำให้เธอเป็นที่ต้องตาต้องใจของเหล่าแฟนเกม และกลายเป็นหนึ่งในตัวละครหญิงที่ถูกค้นหามากที่สุดเป็นอันดับที่หกเลยล่ะครับ และดูเหมือนว่าสาวๆจากเกม Resident Evil เนี่ยจะเป็นที่นิยมในหมู่เกมเมอร์มากจริงๆนะครับ เพราะในอันดับนี้เราอยู่กับแวมไพร์แม่ลูกดกอย่าง Lady Dimitrescu ซึ่งแม่ใหญ่ Dimitrescu เนี่ยเป็นหนึ่งในศัตรูหลักในเกม Resident Evil Village ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ภูมิหลังคร่าวๆของเธอเนี่ย เธอเป็นมนุษย์ที่ถูกทดลองนำเชื้อบางอย่างเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งมันทำให้เธอมีพลังเหนือมนุษย์ แต่แลกมาด้วยเธอจะต้องดื่มเลือดของมนุษย์เพื่อคงสภาพเอาไว้ ด้วยการปรากฏตัวครั้งแรกของเธอที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเธอเป็นหญิงผู้สูงศักดิ์สง่างามและมีพลังอำนาจ นั้นก็ทำให้ถูกอกถูกใจเหล่าสาวกคนชอบสาวใหญ่ไปเต็มๆ เพราะเธอใหญ่จริงครับ กับส่วนสูงที่สูงเกือบสามเมตร พร้อมกับบุคลิกที่ดูเย่อหยิ่ง ทรนง เลือดเย็น และโหดร้าย ในสายตาของเธอ เธอมองมนุษย์เป็นเพียงแค่อาหารเพียงเท่านั้น และก็มีเหล่าแฟนเกมมากมาย พร้อมจะพลีกายเป็นอาหารให้กับเธอ และด้วยการที่เธอมีท่าทาง น้ำเสียงที่มันเย้ายวนเนี่ย ก็ชวนให้เหล่าเกมเมอร์อยากจะปล่อยเชื้อบางอย่างเข้าสู่ร่างกายของเธอเป็นบ้างแน่ๆล่ะครับ และด้วยพลังของคนที่ชอบสาวใหญ่ ส่งให้แม่ใหญ่ดิมิทรีสคว้าอันดับที่ห้าไปครอบครองกันเลยครับ อันดับถัดไปจะขาดเธอไปไม่ได้เลยล่ะครับ กับสาวน้อยหุ่นลบแห่ง Overwatch อย่าง ดีว่า ฮานะซอง หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนาม ดีว่า เธอเป็นอดีต pro player e-sport ระดับโลกจากเกาหลีใต้ ก่อนที่เธอจะถูกรับเลือกให้เป็นนักบินของหน่วยเมกาเพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามของโลก จนเธอได้กลายเป็นวีรบุรุษแห่งชาติ และเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Overwatch ที่ได้รับความนิยมสูงสุด ต้องบอกเลยว่า ดีว่า เนี่ย เป็นตัวละครหนึ่งที่โดดเด่นมากๆในเกม Overwatch เลยล่ะครับ ด้วยดีไซน์ที่น่ารัก ซุกซน มีเสน่ห์ในแบบของเกมเมอร์สาว กับลุคผมยาวสีน้ำตาลเข้ม แถบสีชมพูบนแก้มมันเป็นเอกลักษณ์ ที่มาพร้อมกับหน้าตาที่จิ้มลิ้ม หน้าฟัดหน้าเหวี่ยง และที่ทีเด็ดสุดๆ ก็เห็นจะเป็นชุด bodysuit แนบเนื้อ สีสันสดใส ที่มันเย้ายวนใจให้เหล่าเกมเมอร์อยากจะจับอยากจะ touch กันซะเหลือเกิน ยิ่งที่ดีว่าเนี่ย เป็นคนขี้เล่นทะเลนแต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ นี่มันยิ่งทำให้ดีว่าน่าค้นหาขึ้นไปอีก อีกทั้งเธอเองก็เป็นตัวละครที่มีคนนิยมเล่นกันมากๆ ไม่ว่าจะใน Overwatch หนึ่ง หรือ Overwatch สอง นั่นก็ส่งให้เธอคว้าอันดับที่สี่ไปครอบครองแบบไม่ต้องสงสัยเลยล่ะครับ อ่าอ่าเดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปชมสามอันดับสุดท้ายกันเนี่ย อยากจะเชิญชวนทุกๆคนที่ชอบคลิปของเราช่วยกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์ติชม หรืออยากเสนอให้พวกเราทำคลิปอะไรกันต่อหน่อยนะครับ ช่วยด้วยนะครับผม ไม่มีจะแดกกันแล้ว ช่วยๆกันหน่อยครับ เธอคือหญิงสาวที่แข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ แม้ว่าจะสูญเสียครอบครัวและถูกทำร้ายในอดีต แต่เธอยังคงยืนหยัดเพื่อช่วยเหลือและปกป้องโลกใบนี้เอาไว้ เธอคือทีฟา ล็อกฮาร์ต ทีฟาปรากฏตัวให้เราเห็นครั้งแรกในเกม Final Fantasy เซเว่น ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และได้กลับมามีบทบาทเด่นอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบ กับ Final Fantasy เซเว่น Remake ภูมิหลังคร่าวๆของเธอ เธอจะเป็นคนที่เติบโตในหมู่บ้านเนเบิลไฮม์และเป็นเพื่อนสมัยเด็กของคลาว แต่ต่อมาหมู่บ้านของเธอได้ถูกเผาทำลาย จำเป็นให้เธอจะต้องหนี และเข้าร่วมกับกลุ่ม Avalanche ในเวลาต่อมา และจุดเด่นของเธอก็คงหนีไม่พ้นทรวดทรงองค์เอวที่บอกได้เลยว่าไร้ที่ติ มาพร้อมกับหน้าอกที่แสนจะอวบอิ่ม และที่เป็น iconic ไม่แพ้กันเลย ก็คือเธอจะสวมเสื้อกล้ามขอบสีขาว กับกระโปรงกางเกงหนังสีดำ ด้วยลักษณะนิสัยของเธอก็ทำให้เธอเป็นที่รักของทุกคนได้ไม่ยาก ทีฟา เธอเป็นคนที่ใจดีและอบอุ่น คอยดูแลคนรอบข้าง และดูแลคลาวอย่างดี อีกทั้งเธอยังแข็งแกร่ง เธอสามารถสู้อยู่แนวหน้า โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาวุธได้เลยด้วยซ้ำ แต่ถึงแม้เธอจะเข้มแข็งในสนามรบ แต่ในสนามรักเนี่ย ต้องบอกว่าเธอเป็นคนที่ขี้อายมากๆเลยล่ะครับ ก็เพราะเธอมักจะลังเลเวลาจะแสดงความรู้สึกออกมาต่อคลาว แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาของเหล่าเกมเมอร์ เพราะแฟนๆเกมก็ได้แสดงออกถึงความหลงใหลในตัวเธอ จนส่งให้เธอคว้าอันดับที่สามไปครองเลยล่ะครับ จากทายาทเมืองผู้ดีแดนอังกฤษ สู่นักผจญภัยสาวที่กลายเป็นตำนาน เธอคือลาล่าคลอฟจาก Tomb Raider เรื่องราวของลาล่าคลอฟจะแบ่งออกเป็นสองเวอร์ชันนะครับ โดยในเวอร์ชันแรกที่เธอปรากฏตัวจะเป็น Tomb Raider ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง สองพันแปด เราจะรู้ว่าเธอเป็นนักโบราณคดี นักล่าสมบัติที่ออกเดินทางทั่วโลก และมีความเก่งกาจในแบบของตัวเองอยู่แล้ว แต่ในเวอร์ชัน reboot ของปี สองพันสิบสาม เราจะได้รู้จักกับสาวน้อยลาล่า ที่เธอยังเป็นแค่นักสำรวจมือใหม่ที่ต้องเอาชีวิตรอด จากอันตรายและกลายเป็นนักผจญภัยเต็มตัว แต่ทั้งสองเวอร์ชันมีจุดร่วมกันก็คือ ลุคของเธอจะออกเป็นสาวแกร่งที่ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไรก็ตาม ลาล่าเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน iconic ด้านนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ของเธอที่เธอจะมีหุ่นเซ็กซี่มากๆ เอวคอด หน้าท้องแน่น กับหน้าอกตุมๆสมชื่อ Tomb Raider และเหตุผลที่ทำให้เธอมีไฟหน้าขนาดใหญ่ในเวอร์ชันคลาสสิกเนี่ย มันก็เป็นเพราะว่าหนึ่งในผู้พัฒนามือบอนเข้าไปปรับขนาดหน้าอกของเธอเล่น แล้วก็ลืมเอาออก จนเพื่อนๆนักพัฒนาด้วยกันมาเห็น แล้วก็อ้าว มัน work เหมือนกันนี่หว่า ก็เลยปล่อยเลยตามเลยจนออกมาเป็นเกมเต็มแบบที่เราเห็นกันในปัจจุบัน แต่ในเวอร์ชัน reboot ที่กราฟิกมีการพัฒนาให้สมจริงทำให้เราได้เห็นสัดส่วนของเธอได้ชัด มันยิ่งทวีคูณเรื่องพวกนี้เข้าไปกันใหญ่ พร้อมกับปูให้เราเล่น ให้เราได้เห็นลาล่าคอฟตั้งแต่จะเป็นสาวน้อยนักผจญภัยมือใหม่ จนกลายเป็นตำนานในภาคต่อๆมา เราจะได้เห็นการพัฒนาของตัวละคร และอุปนิสัยของลาล่า ที่จะเป็นคนที่ฉลาด กล้าหาญ ไม่ยอมแพ้ ในสายตาของหลายๆคน มันก็ยิ่งทำให้เธอดูน่าเอ็นดูกันเข้าไปใหญ่ และด้วยไม่ใช่แค่เธอสวย แต่เธอทั้งแกร่งและฉลาด มันก็ส่งให้เธอมาอยู่ในอันดับที่สองเลยล่ะครับ ตำรวจสากลสาวชาวจีนที่มาพร้อมทั้งศิลปะการต่อสู้และความแค้นที่ฝังอยู่ในใจ เธอคือชุนลีจาก Street Fighter ชุนลีปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Street Fighter ทู ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง กับมาดหญิงแกร่งตัวแม่ตัวมัมที่ใช้ศิลปะการต่อสู้กังฟูเป็นหลัก เนื้อเรื่องภูมิหลังของเธอก็จะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ เพราะเธอคือตำรวจสากลที่ออกตามสืบเบาะแสเกี่ยวกับการเสียชีวิตของผู้เป็นพ่อของเธอ และสาบานว่าจะล้างแค้นให้พ่อเธอให้ได้ และถ้าพูดถึงรูปลักษณ์ของเธอก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรกันเยอะเลยล่ะครับ เพียงแค่เอ่ยชื่อว่าชุนลี ทุกคนก็จะนึกถึงสาวทรงผมซาลาเปาในชุดกี่เพ้าสีน้ำเงิน ที่มีท่อนขาที่แข็งแรงและทรงพลัง พร้อมจะจัดการกับศัตรูของเธอ ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนก็ตาม ชุนลี เธอเป็นคนที่จริงจัง เด็ดเดี่ยว และรักในความยุติธรรม รักในความถูกต้อง แต่ในเวลาเดียวกันจิตใจของเธอก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา และห่วงใยคนรอบข้าง และนอกจากนี้ Street Fighter ภาคหลังๆเนี่ย มี costume ให้ผู้เล่นสามารถเลือกเปลี่ยนกันได้มากขึ้น และแต่ละชุดของชุนลีนี่บอกเลยว่า โอ้ย เกินไปจริงๆ อีกทั้งเธอยังเป็นหนึ่งในตัวละครที่นิยมกันสุดๆในเกม Street Fighter ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ไม่แปลกเลยกับการที่มีแฟนคลับคับคั่งขนาดนี้ พร้อมกับเอกลักษณ์ของเธอที่มันชัดเจนมากๆ จะส่งให้เธอขึ้นทะยานไปอยู่ในอันดับที่หนึ่งของตัวละครที่ถูกค้นหามากที่สุดบนเว็บของ พรฮับ เป็นยังไงกันบ้างครับ มีใครเคยค้นหาตัวละครไหน หรือเป็นขวัญใจใครกันบ้าง หรือมีตัวละครไหนอีกที่ว่าเป็นทีเด็ดของทุกๆคน อย่าลืมมาแชร์ให้ฟังกันด้วยนะครับ ส่วนผมควายทั้งใจ เจอกันครับ